สวัสดีครับ กลับมาเจอกับ Camry Journey กันอีกครั้งหนึ่งนะจ๊ะนะครับ วันนี้อากาศเย็นย่ำเย็นสบายเหลือเกินนะครับผมผมจะพาไปทานมื้อเที่ยงใช่ไหมทุกคนครับนะว่าแล้วก็สตาร์ทรถกันเลยครับกับเจ้า Camry สองจุดห้า เบนซินล้วนๆนะครับผมคันนี้กินน้ำมันจังเลยนะครับผมทุกคนครับ แต่ก็โอเคอยู่นะ ถ้าขับต่างจังหวัดต่างจังหวัดเนี่ยกิโลเมตร สิบหก สิบเจ็ด กิโลเมตร กิโลลิตรเห็นแน่นอนนะครับทุกคนครับอ่ะว่าแล้ววันนี้ครับมีนัดพิเศษครับจะพาคุณแฟนไปร้านคุณยายน้องเนยกันนะครับทุกคน Butter Bear นะครับผมแล้วนั่นก็คือว่าเอ่อ Coffee Bean by Dao ที่ Ekkamai 12 ครับนะครับแต่ว่าผมเข้าเลี้ยวเข้าทางซอยเอกมัยซอย สิบ ถ้ามาจากสุขุมวิทนะครับทุกคนครับเนี่ยแล้วก็เลี้ยวซ้ายซ้ายมาเรื่อยๆนะครับผมจนถึงตึกนี้แหละนะครับเป็นที่ทำการเลยเป็นสาขาของ Coffee Bean by Dao เลยครับเขามีตึกเป็นของตัวเองครับทุกคนครับว่าแล้วผมก็เลี้ยวเข้าไปในตึกนี้นะครับตรงไปสุดเลยนะครับผมแล้วเลี้ยวซ้ายครับเข้าเอ่อเป็นทางที่จอดรถชั้นใต้ดินนะครับทุกคนครับนี่ไปคือที่จอดรถก็มีอยู่จำนวนจำกัดนะครับมีประมาณแบบ สิบถึงสิบห้า คันประมาณนี้นะครับก็เข้าไปได้ครับนะครับแล้วก็อ่านป้ายด้วยนะครับผมที่จอดรถถ้าไม่มีตาปั๊มในชั่วโมงละพันนะครับโอ้โหบอกเลยว่าโหดมากนะครับทุกคนใครจะเอาแอบไปจอดนี่ไม่ได้นะครับทุกคนครับต้องซื้อของเขานะครับถ้าซื้อของโดยที่แบบว่าไม่กลับบ้านนะก็จอดได้สามสิบนาทีมีตาปั๊มนะครับถ้ากินอาหารที่ร้านก็สองชั่วโมงนะครับทุกคนนะครับว่าแล้วก็เปิดเมนูน้องเนยนะครับผมเป็นเมนูที่น้องเนยชอบครับทุกคนครับนะแล้วก็มีเมนูอาหารเยอะอยู่พอสมควรนะครับทุกคนก็ราคาก็ตามนั้นเลยอ่ะวันนี้มาเยือนร้าน
คุณยายน้องเนย
<laughs> ร้านคุณยายนะร้านคุณยายน้องเนยนะครับ Butter Bear ครับดูดิ
ได้ครบแล้วหกอัน
<laughs> เขาแจกการ์ดนะเขาแจกการ์ดน้องเนยด้วยนะเออไอ
นี่จะได้หกอันแล้ว
แฟนเราก็เป็นสาวกเขาแล้วแหละนะครับทุกคนครับเอาไปนี่มีผ้ากันเปื้อนใช่ไหมไม่ใช่ผ้าปูโต๊ะนะมีผ้าปูโต๊ะด้วย <laughs> อ่ะตามใจเขาเนี่ยครับนะนะอ่ะส่วนเราอ่ะไม่รู้หรอกว่ามันอินยังไงนะแต่ว่าเรา <laughs> หิวแล้วเราจะชิมเลยแล้วกันอันนี้คือพาสต้านี่นี่ต้องคลุกคลุกป่ะ
ได้
ต้องคลุกใช่ไหม
นี่ยังกินด้วยกันเลยนะ
โหมัน
อันนี้ผัดกิบน้องเนย
เออ อืม
กิบน้องเนยผัด
ต้องอย่างนี้แหละ
ถือให้ไหม
ซัดเลย นี่ พาสต้า
สโมกแซลมอนนะ
โอเค
อร่อยเหรอ
เฮ้ยมันอร่อยกว่าพาสต้าทั่วไปใช่ อืม นี่ดีกว่า
อืมข้าวข้นไข่
กุ้งตัวโตๆเลยเนี่ย เนี่ย
สุดที่เลย
ดูดิ อืม อืม อืมนี่อร่อย นี่อร่อย แต่ที่ชอบที่สุดน่าเป็นเบอร์เกอร์
เนื้อ
เบอร์เกอร์เนื้อแบบ มันมันมัน มันคือมินิเบอร์เกอร์ นะแบบมันคือมินิเบอร์เบอร์เบอร์เกอร์
ไปทางลูก
เนี่ยมันต้องแบบ จุ่มแล้วก็นะนะแต่เรา เรากินปากเราเล็กอะ <laughs> เรากินไม่เรากินไม่ได้เรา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 ต้องหั่นอะนะแบบ
เป็นรูปน้องเนยด้วย
เนี่ยเนี่ยดูหน้าเขาดิ เออนะ มีหน้าน้องเนยด้วยนะครับทุกคน นะ อ่ะเรากินก่อนแล้วกันในสำหรับมื้อนี้ครับ นะ
มีซอสพริกหรือน้ำปลาพริกไหมคะขอที่หนึ่งค่ะ
คุกกี้ ไม่ใช่คุกกี้ แม่มันต้องกินน้ำปลาพริกด้วย <laughs> นะ Coffee Bean by dao Ekkamai 12 ครับทุกคนครับก็ลองมากินดูแล้วกันนะครับ เนี่ยทุกคนเรากินคำเดียวไม่ได้ไงมันมันใหญ่เกินไปเราต้องกินต้องตักแล้วกิน
อืมพี่เฮงเอาช้อน พี่เฮง
อืม อ่ะ สามจานนี้ จาน Butter bear อันนี้ชอบสุดเลย <laughs> ชอบสุดเลยอันนี้ อืมอร่อยว่ะ เนื้อโคตรอร่อยเลย ไม่รู้ว่ะถ้ามันเป็นไข่เจียวไข่ข้นนี่ต้องมันต้องซอสซอสพริกนะเว้ยทุกคน นะ ไป อือหือ พอซอสพริกแล้วมัน โอ้ถูกถูกใจเลย อืม ก็ลาไปด้วยบรรยากาศร้านครับ Coffee Bean by dao Ekkamai 12 เราก็ระวังศีรษะนะจ้า อิ่มจ้า อิ่มเกินด้วยอ่ะ